สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอยโสธราอีกแล้วนะคะ จากการที่ yasothara เนี่ยมากราบนมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมวัดสง่างามนะคะ โดยรอบด้านข้างนะคะที่เราได้เดินอารอบพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้นก็จะมีรูปการแกะสลักนะคะ ที่มีการเล่าเรื่องราวของปราสาทนะคะ ซึ่งในแถบจังหวัดสุรินทร์นั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นดินแดนแห่งช้างเนาะเป็นเมืองช้างนะคะ แล้วก็มีปราสาทไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทระแงง ปราสาทบ้านไพรบ้านพรวง ปราสาทตาเมือนนะคะ แล้วก็ปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาท ยายเหงานะคะนะเขาก็จะมีปราสาทที่เกิดขึ้นนะคะในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์มากมายนะคะ ก็จะมีการเล่านะคะเรื่องราวนะคะการถักทอไหม การแต่งกายของเด็กในยุคก่อนๆนะคะ มีการโกนจุกนะคะ การโกนจุก มีการปั่นฝ้าย มีการปั่นไหมต่างๆด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีการปั่นไหมนะคะ แล้วก็มีการถักทอไหมนะคะ ตลอดจนถึงนะคะ ไหมก็ได้กลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะกลุ่มของกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมร ชาวไทยกุย ชาวไทยลาวนะคะ ต่างๆจนกลายเป็นหัตถกรรมการทอมือที่สร้างมูลค่าให้กับกลุ่มชนและชุมชนได้นะคะ วิถีชีวิตในความเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของประเกิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเกิมนะคะ เป็นประเกิมเมืองสุรินทร์นะคะ ที่ได้ฐานอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ จากการวิจัยนะคะของอาจารย์ดรสุริยาคลังฤทธิ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ อ่า การ ทำประเกิมนะคะ ในการนำมาขายนะคะ กลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุรินทร์อย่างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะ ก็จะเป็นปราสาทที่ เกิดขึ้นนะคะใน แถบของจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดนะคะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนโบราณนะคะ ก็จะมี ว่าด้วยเรื่องของศาสตร์ศิลป์ในการถนอมอาหาร นะคะ ในการถนอมอาหารทำมะม่วงกวนนะคะ แล้วก็ ในการ นวัตกรรมทางด้านอาหารนะคะ ตลอดจนถึง วิถีชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่นะคะ ของการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ของการทำอาหาร แล้วก็การมีครอบครัวด้วยนะคะ ตลอดจนถึงการค้าขายนะคะ การนำนวัตกรรมของชุมชนนั้นมาประกอบสร้างเป็นการค้าขายและการดนตรีนะคะ ก็จะมีศิลปะการดนตรีของจังหวัดสุรินทร์ ไม่ว่าแต่จะเป็นเรือมอันเรเรือมตรดนะคะ เรือมมะมดเรือมแกลมอนะคะ ก็จะเป็นวิถีพิธีกรรม วิถีประเพณี วิถีวัฒนธรรมนะคะ ของความเป็นอยู่ของกลุ่มชนชาติพันธุ์ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็จะมีช้าง นี่คือความรู้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น ศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของการจับช้างหรือโคชสารของกลุ่มชนชาวไทยกุยที่เรารู้จักดีที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะได้แสดงถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตของจังหวัดสุรินทร์ที่ปรากฏขึ้นในแผ่นสลักหรือการสลักนะคะเล่าเรื่องราวนี้ทั้งหมดค่ะความรู้ดีๆจากอาจารย์ดอกเตอร์ yasothara สิริภาประภากรค่ะ